Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Close.
คำเตือน <coughs> คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามเข้าใจไหม ควรใช้ลูกตาในการรับชมนะครับผม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 456 ปะเมียวเลยนะครับผมนี่ละก็อยู่กับ ชิวนายวินนะครับก็จะมาเล่นที่หมวดขั้นสูงนะครับโลมาม่าหมวดขั้นสูงนะครับอ่ะเห็นทุกคน ถามหามานะครับ ก็ได้ทุนมาจากเกมนกขุมสีไฟไฟนะครับ ไปกันต่อเลยนะครับ ก็มีทุนขอใส่หนักเลยนะครับวันนี้ขอดูเชิงชักเบ็ด150ก่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เนี่ยสไตล์ผมมันไม่ใช่อะครับเอาแล้วไงบ้างนี่อุ้ยพี่น้องเอ้ยนึกว่าติ๋มเคียงแล้วนะครับ ก็สไตล์ข่อยมันจะเป็นสไตล์แบบคนเล่นแล้วกดยุดกดยุดกดยุดนะครับมันจะเป็นลักสไตล์นั่นนะครับแต่อันนี้มันกดยุดหรือมันค้างนะครับผมก็เลยปล่อยไหลเลยดีกว่านะครับ โอเคถ้า เชิงมันดีอย่างนี้นะครับเดี๋ยวต้องขยับ bet แล้วนะครับ ก็ขอดูเชิงที่ bet 150ก่อนไปเนาะ ถ้ามันมาดีเราก็จะอัดขึ้นไป300 400 500 600 700ไปเลยนะครับโอ้ยโหดขนาดพูดได้เลย <laughs> ตอนนี้ก็ดูดผมรัวๆนะครับโอเคขอใส่ bet 300เลยแล้วกันเนาะ เต็มเคียงครับผมหอยบังนี่เต็มเคียงเลยนะครับผม มีมาตอนสี่ก็เต็มเคียงอีกครับผมสวยงาม มาแล้วครับผม1,800มาดีนะครับ มาดีก็ใส่กันไปต่อที่ bet 300อย่าเพิ่งขยับหนีมันอุ้ยนึกว่าจะเต็มลายอีกนะครับ สวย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  ได้อยู่ครับผมตามด้วยโถฉี่เต็มเคียงเลยนะครับผมนะตามด้วยโถฉี่เต็มเคียงเลยนะครับเต็มเคียงครับผม <laughs> เต็มเคียงอย่างเดียวนะครับ <laughs> รอเต็มเคียงอย่างเดียวนะครับโอเค 5,800ไป450ไปเลยนะครับผม บังใหญ่ๆไปเลยนะครับเอาบังใหญ่ๆไปเลยนะครับ ก็เล่นในหน้าค่ายนะครับไม่เข้าโบนัสสักทีนะครับ ก็ขอใส่กันที่ในแอปเลยแล้วกันเผื่อเข้านะครับเต็มเคียงครับผม ดาบถังหยาช่องหนึ่งครับผม เงียบกิ๊บ โอ้ยดาบถังหยาตกลงมาเนี่ยพี่น้องเอ้ยเต็มเคียงเลยนะครับ bet 450นี่ ขอเข้า free spin ก็ยังดีนะครับเพราะ bet เราสูงมากนะครับคือแบบถ้าเข้า10 free spin 20 free spin ได้เนี่ยคือบวกกระจุยกระจายนะครับ ถ้าไม่ว่าวรัวๆนะ <laughs> ถ้าไม่แบบว่าวรัวๆนะครับ ได้อยู่ มาไปเรื่อยๆครับผม bet 450ก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยๆขยับขึ้นไปนะครับ เอาแล้วไงเอาเต็มเคียงครับผม สวยงามปันแต่งนะครับมีต่อไหมนี่ฮือ บ่หนามาขวางเลยนะครับทหารสัปตันบ่หนามาขวางคอยเลยนะครับ ไปกันต่อเนาะ โอเคเดี๋ยวขยับขึ้นเป็น600ไปเลยนะครับ เบ็ดบ้างเอฟไปเลยนะครับคือแบบแตกกระจุกกระจายแล้วครับแบบ ถ้าเข้าโบนัสได้นี่คือแบบกระจุกกระจายนะครับ <laughs> โอเคตามด้วยโถขี่นะครับเนาะ สวยงามเต็มเคียงครับผม มาไปกันต่อโอ้ยบ่มาจอยนะครับ <laughs> ไปกันต่อนะครับ คอยก็จะขยับเบ็ดขึ้นไปจนถึงเบ็ดสูงสุดเลยนะครับคือเบ็ดเท่าไหร่เอาเต็มเคียงครับผมหอยบางนี้หอยบางนี้ มันเป็นยังไงนะครับ <laughs> 3,000 มาแล้วนะครับก็ 6,900 นะครับ แตกหมื่นไปเลยป่ะ <laughs> แตกหมื่นไปเลยป่ะอ้าวแล้วไงก็ตีมเชียงเบาๆไปนะครับผม ตีมเชียงเบาๆเนาะครับเนาะ โอเคไปกันต่อเลย เกือบแล้วเกือบเต็มเชียงแล้วครับผม นี่ก็ยังประคองเกมนะครับคือแบบประคองเกมได้อยู่นะครับ ค่อยๆประคองไปนะครับแต่ถ้าประคองไม่ไหวก็ล่วงนะครับ <laughs> แต่ถ้าประคองไม่ไหวถ้าว่าวรัวๆนี่ผมก็ล่วงเหมือนกันนะครับ เพราะเบ็ด600นะครับคือไม่กี่ทีก็หมดแล้วนะครับ <laughs> ถ้าว่าวไม่กี่ทีผมก็หมดแล้วนะครับจะได้เปิดซองไหมครับซองข้างบนนะครับคือเป็นหลอดๆนะครับคือให้มันเต็มหลอดเนาะมันจะได้เปิดซองแดงนะครับถ้าเล่นในแอปเนาะ โอเคก็ ดูแล้วก็ ไม่ไปหน้ามาหลังครับคือดูดไปดูดมานะครับเหมือนเดิม โบนัสเราก็ไร้วิแววเหมือนเดิมนะครับล่าโบนัสมา 2-3 วันแล้วนะครับคือแบบไม่ได้เรื่องเลยนะครับเอาไว้เบ็ด750ไปเลยนะครับวัดไปเลยนะครับ ปั้งก็ปั้งนะครับไม่ปั้งก็ล่วงนะครับ <laughs> ว่าเป็นยังเขาได้ทุนมาจากเกมนกขุมสีไฟนะครับ ก็สุดยอดอีหลีเลยพี่น้องเลยโว้ยแตกกระจุกกระจายนะครับโอ้คลิปนั้นเนาะ V3 ก็ผมไปเบิ้งเอาเด้อผู้ใดบ่ทันเบิ้งนะครับ ทุน 2,000 แตกไป 18,000 นะครับผมโอ้ยเกินไปนะครับผมฟุกโพด <laughs> ฟุกโพด <laughs> เฮ้ยจะเต็มหลอดแล้วอ่ะมันจะเต็มหลอดเลยผมเป็นเนี่ยถ้าผมไม่หมดตูดก่อนนะครับ เฮ้ยดอกนี้ก็เต็มเคียงครับผม 4,500 นะครับ 4,500 นะครับ นี่แหละครับสาเหตุที่ไม่ค่อยอยากเล่นในแอปนะครับผม มาไวไปไวนะครับก็ 6,000 แล้วเหมือนเดิมนะครับ ก็คือแบบว่าผมชอบใส่เบ็ดสูงสุดอยู่แล้วนะครับ ผมเป็นคนติดนิสัยใส่เบ็ดสูงสุดนะครับคือแบบว่า คือเห็นมันเข้าแล้วผมก็กระตุกใส่อย่างเดียวนะครับคือมันจะหมดเร็วมากนะครับ <laughs> ต้องเอาไปเล่นวันหลังมั่งเนาะ <laughs> ถ้าเล่นวันเดียวหมดก็คือเบิดดักครับบอกง่ายๆครับ เนี่ยครับตัวนี้ก็เหลืออยู่เท่าเดิมนะครับเอา เนี่ยเบาเกิน ขาดทุนรอบละ500 500ก็ไม่ไหวนะเพื่อน <laughs> 10 รอบก็เบิดดากได้เหมือนกันนะครับ ก็ฟันทีละ250ก็เจ๊งได้เหมือนกันนะครับ ดูมันช้ำเอาไปเลยนะครับอย่างนี้ <laughs> โอ้ยอีหยังวะ โบนัสข่อยก็บ่เขาบ่แม่น EM เขาออกบ่ นี่เบิ้งทุกคนนี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่จะเตรียมหลอดแล้วนี่พี่น้องเอ้ย นี่ของข่อยก็สิเบิดดากคือกันแล้วนี่ครับผม งบข่อยสิเบิดดากแล้วนี่ นั่นไง มาใส่ไปเลยครับผม อย่าไปเก๊กกลัวเนี่ยมันข้างเอียงอีกแล้วนี่ก็ได้ <laughs> นั่นไงเหลือ450ครับผมใส่ไป เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย ไม่เห็นศูนย์ไม่หยุดนะครับผมนะได้ 6,900 ไม่เอานะครับ ไม่เห็นศูนย์ไม่หยุดนะครับ <laughs> โอเคเบิดดากแล้วก็จะไปอยู่นะครับผมนะเจ็บช้ำน้ำใจนะครับก็เบิดดากแล้วก็แยกย้ายกันเนาะครับเนาะไปแยกย้ายเนาะครับเนาะ